นั่นใช่คนปะวะไอใส่กระเป๋าแดงๆอ่ะฮัลโหลนายนาย
ผี
อ้าวผีเหรอ ฮะ
ไอสัตว์จ๋า
ผีใส่กระเป๋าแดงมึงบ้าแล้ว
ผีใส่กระเป๋า
จริงเหรอ ไอ้เหี้ยกูเรียกเลยนายนายนายเขาว่าไอ้เหี้ยผีแม่งใส่กระเป๋าแดงก็น่ารัก เฮ้ย มอบมอบมอบ มึงมอบ มึงมอบเออ เอ้ยไปอยู่ในบ้านแดงไปอยู่ในบ้านแดงเดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้เดี๋ยวตี้เดี๋ยวออกมาตี้ เออไปไปไป ตรงไหนนะเฮ้ยตัด ใครเก่าอ่ะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
L L S จ้า
จ้า L S หลังต้นไม้จ้า
เลขสองจ้า
เฮ้ย นี่แค่เป็นแค่การขู่นะเว้ยสัตว์
เป็นทนายใครวะ
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
จ้าจ้ายิงผมทำไม
เอ้า ไอ้เหี้ยเพื่อนเหรอเนี่ย เฮ้ยฝั่งนู้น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 ไม่ตัว เร็วจันหนวดเขี้ยว
สิบนัด
ไปแล้วพี่แล้ว
เห็นละเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โถมโถมแล้วโถมโถม
กูเป็นนักศึกษา
ไปโถมโถม
ไปสองตัวจ้า
ใครใครมีบางระจันน่ะจันหนวดเขี้ยวอ่ะมันต้องจันหนวดเขี้ยวดิ
ไกลเลย
ตะเดอตะเดอตะตะตะ จันหนวดเขี้ยวตัวจัน เฮ้ยมันต้องนี่โอ้โหมีดพามีดพา นี่แต่ก่อนเคยเป็นมีดปอกมะพร้าวมาก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ด้วยความที่เราต้องสู้รบไง แล้วมีดปอกมะพร้าวมาเฉาะหัวคนก่อน เฮ้ยข้างหน้าพวกกูเยอะนะเว้ย เฮ้ย snipe snipe ไอ้เชี่ย snipe
เราบังแล้วเราสู้อย่าถอย
เราบางระจันเราเราสู้ไม่ถอย
จ่ามาอยู่ตรงไหนครับ
มันอยู่ไม่รู้
จ่าแม่งมีปืนใหญ่ว่ะทำไงดีวะ
มันมีปืนใหญ่
เออแม่งมีปืนใหญ่ว่ะ
มันมีปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามว่ะปืนใครแตกเหลือแต่ด้ามว่ะ
อาเซนอลพี่
ผมเหลือแต่ด้ามเลยจ้ะ
อะ เหลือแต่ด้ามเหรอ
ระวัง
เฮ้ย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 ผมโดนเคาะผมโดนเคาะผมโดนเคาะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไปช่วย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว
เฮ้ยเราแคมป์ตำรวจเลย เฮ้ยบางระจันบางระจันแคมป์ตำรวจ แคมป์
จ่าบอกแคมป์ตำรวจไม่สนใจกูเลยกูโดนยิงตาย
กูไม่สนใจแล้วลงเติมแต่ก็เติมดิ
ได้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 
ตัวนั่นน่ะ
โอ้ซ่อมซ่อม
หก แปด
หนึ่งสองจ่าอย่าไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวตาย
อู้เจ็ดตัวจ้า
โอ้โหเจ็ดตัวเลยเหรอ ชิบหายแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียว เฮ้ยแคนแคนแคนไม่ลงนะ
แไม่ได้จ้า
แคน เฮ้ย บางระจันอยู่คนเดียวไม่ได้บางระจันต้องมีพวก
ใครอยู่ข้างๆ
เอา send report ไอ้สัส
ตู้เซฟปิด
เฮ้ยเฮ้ยกลับกลับไม่ตายเว้ยกลับมาไม่ตายเว้ย
ไม่ตายกูบอก
แคมป์ตำรวจดิแคมป์ตำรวจแคมป์ตำรวจแกน่ะ
จ้า
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยมันมาหน้าตำรวจแล้ว
จ้า
มันมาหน้าตำรวจแล้วโคอี้
จ้าอยู่ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังจะหวดคนอยู่แป๊บนึง เฮ้ยมันอยู่หน้าตำรวจเลยมันอยู่หน้าตำรวจเลย
แป๊บนึงจ่าลงไป
ชาร์จเลยชาร์จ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 
ในบ้านในบ้านจ้า
มันอยู่ในบ้านจ่ารอ
บ้านบ้านตัวชี้จ้ามันนั่งเล่นอยู่ข้างข้างข้างผม
เอ้าไอ้เหี้ย
จ่าล้มเลยโอ้โหอะไรเนี่ย
มึงเป็นอะไรเนี่ยไม่สบายเหรอ
มันอยู่ดีๆมันก็ลื่นอ่ะมันโดนแดดตีน
ตายจ่าเรียบร้อย
ใครตายมันตายเหรอ
ผมตาย
เอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันมาเก็บของแล้วเฉาะแม่งเลยอะคอยดูนะ
ไป
บางระจันดูบางระจันดูสเต็ปบางระจัน ตอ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 อันนี้มันพระเจ้าตากเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส ไอ้เหี้ย เฮ้ยคนคนคนฟันมันฟันมันบางระจันบางระจันตึ๊ดเด้อตึ๊ดเด้อ
จ่าบวกสาม
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า ไอ้เชี่ยแม่งไม่ตายว่ะเหลือสิบสามนัดอะต้องบางระจันแล้วอย่างเงี้ย โอ้ย ไอ้เชี่ยบางระจันตัวนี้ใช้คอน เจ้าชื่ออะไรหรือ
อือบัมครับ
เจ้าชื่อบัม เจ้า เจ้าชื่อทันสมัยเกินไปข้าจะตั้งชื่อให้นายใหม่ข้าจะตั้งชื่อให้เจ้าว่า เจ้าบุญเทียม บุญเทียม
เอ้า
ไอ้บุญเทียม
บุญแท้ไม่ได้เหรอต้องบุญเทียม
แล้วเจ้าล่ะเจ้าชื่ออะไรหรือ
ผม
ชื่อหมูหันครับ
อ๋อชื่อหมูหันโอเค เฮ้ย เฮ้ยเป็นบางอาจารย์พูดโอเคไม่ได้ต้องพูดว่าชื่อหมูหันตกลง
ต้องพูดว่าพยาค่ะดิพยาค่ะพยาค่ะ
พยาข่าเฮียอะไรกูก็คนธรรมดามึงเนี่ย เจ้าชื่ออะไรหรือ
ผมชื่อหมูหันครับ
หมูหันแล้วเจ้าล่ะ
หมูหันครับ
หมูก็ ไอสัตว์กูตั้งชื่อมึงว่าไอหมูกระจก หมู บางระจันไปไหนหมดนะ
บางระจันแห้งหมดแล้ว
เอ้าเฮีย ปืนแตกเหลือแต่ด้าม บางระจันมันต้องแข็งแกร่งดิต้านทานพม่าที่ตั้งเก้าเดือนอ่ะ
เฮ้ยเลขหนึ่งเลขหนึ่งตีหน่อย
ตีเฮียอะไรเขามีแข่งกันหมดไอ้นิฟเฮ้ยเจอเจอน้ำตำรวจน้ำตำรวจน้ำตำรวจตัวหนึ่งน้ำตำรวจตัวหนึ่งมันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียวตัวเดียวไอ้เหี้ยสองตัวสองตัวสองตัว
จ่า
ไหน
จ่าหนีแล้ว
เฮ้ยบางจันบางจันอย่ายิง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 บางจัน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 ตื้อเดือตื้อเดือตื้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 อเดือ ตื้อเดือตื้อตื้อตื้อเอ้าอยู่ข้างในเหรอ เอ้า มันตายแล้วเหรอ โอ้โถเอ้ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ไม่โชว์โหไอ้นี่เลย
เออบางละจันน่ะบอกบางละจันน่ะ
เออบวกเก้าเลย
เออ โอ้โหเดือดจริงเดือดจริงมีคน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 
หน้าเราเนี่ย
เฮ้ยมึงไอ้สัตว์ มึงรู้เปล่าเจ้าได้ตายไปแล้ว
โอ้ยยังบ้าเยอะ
เย็นแม่ยอมซะเจ้าได้ตายไปแล้ว มึงรู้จักแคนบางละจันไหมไอ้สัตว์ อะไรรู้จักแคนบางละจันไหมเฮ้ย
ไหนจ่าเต้นที่ไหน
ฮัลโหลบีวาย
ตีไหมพี่เต๋า
จ่าติ๊บมาเลยจ่าติ๊บ
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น
จ่าติ๊บมาเดี๋ยว
อ้าวจ่าโดนตาย
เอ้าเป็นไรอ่ะ มาดิจ่าติ๊บกว่าเหรอ
จ่าติ๊บอยากเตะว่ะใครเก่งอยากเตะจ่าติ๊บ
จ่าติ๊บรู้จัก
เฮ้ยพวกไอ้พอๆดิเพื่อน
ไม่ไม่อ่ะจ่าติ๊บมาดิมาสองชั้น
มาดิมีสองอ่ะ
มาดิมาดิ
พูดกันพอๆดิเพื่อน
ติ๊บเก็บซ้อมเต็มเลยว่ะติ๊บ
จ่าติ๊บมาทำไมวะ
เต่ารีบเกิดเต่ารีบเกิดเฮ้ยมึงอยู่ไหนนะไอ้สัตว์
โอ้ย
เออได้ข่าวว่าเก่าอ่ะบ้านสองชั้นน่ะ
มาดิมาดิ
มาดิติ๊บอ่ะเตะมาแล้ว ติ๊บเป็นตำนาน
ติ๊บ
จะตีบอกวะ
เออจ่าติ๊บก็มาว่ะ
ตายดิ
เจ้าได้ตายไปแล้ว
ตีไว้ตีไว้สไนไว้จ่าช่วยผมด้วยจ่าผมโดนยิงแล้ว
จ่าติ๊บอยากเตะว่ะ
จ้าจ้าเมาเด็กหน่อย
เพื่อนติ๊บเฮ้ยติ๊บ
เฮ้ยบุกบ้านสองชั้นบุกบ้านสองชั้น
ติ๊บติ๊บ
จ้าเก็บเด็กจ้าเก็บเด็กจ้า
โอ้ยอย่าติ๊บไม่ใช่
เฮ้ยทนายมืดมืด
เฮ้ยจะตี
เฮ้ยเต่าเต่าเต่า เต่าเข้าบ้านใหม่มา
ผมอยู่ตึกใหม่เนี่ยผมอยู่ข้างบนตึก ผมเอาสไนยิงอยู่
ครบครบให้ผมด้วยนะผมจะไปบ้านแดงพวกเราพวกเราไปบ้านแดงเร็วไปดิไปดิไปดินำดิใครปืนแรงๆอ่ะมึงนำ มันมันปากดีมันปากดีมันปากดี
ปากดีเหรอ
ฮัลโหลแตกหนึ่งเพื่อนไม่แตกว่ะ
ดีเหรอ
ปากดีตายปากดีตาย
ปากดีตายเหรอ
ยิงทำไมก็
เฮ้ยมันอยู่บนบ้าน
บุกบุก
ดักแล้วจ้าไปไม่ได้แล้ว
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนประชิดบ้านมันประชิดบ้านมัน
แต่คิดยังไงจ้า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไปก็ตาย
กดไว้เต๋าเต๋ายิงกดไว้
กดไว้กดไว้กดไว้
ใจเย็นครับผมสไนอ่ะ
จ้า
อยากตกอ่ะ
มันจะไปมันอยู่บ้านเนี้ยบ้านบ้านเล็กอะจ้าบ้านเล็กข้างหลังเราอะ เฮ้ยจ้า
ทนายอยากง่วงเหรอ
อยากมากเลยเหรอ
เอาไงดีวะตอนนี้
ทนายอยู่บนตึกตัวเดียวเว้ย
อืมขึ้นมาดิ อยากตายเหมือนกันอ่ะ
เย็ดเค ตาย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 
เวียดขาวก็มาว่ะ
ง่วงเหรอ เอายาดมเปล่าเหรอ
ข้างบ้านแดงมีใช่ปะ
มีจ้าจ้า หลังตู้ตายแล้วจ้า
แค่เราไปไหนกันหมดวะ
ตายหาหมด
อยู่จ้าแป๊บนึงลงอยู่จะติ๊กไปไหนวะ
มันบอกมันอยากเจ็บว่ะ
อยากเจ็บเดี๋ยวรู้
อยากอยากเข้าบ้านขาวอ่ะตอนเนี้ย
บอลโลก
โอ้เสร็จระเบิดกัน
เป็นเละ
อยากหนึ่งกับจ่าแบบหมัดมวยไหมจ้า
เป็นไรง่วงไอ้สัตว์ ตายจริงจังไอ้
แดงหนึ่ง
แตกหนึ่ง
โอ้โห
หมดหมดบ้านของฉันหมด